มาพี่น้อง ประพินสิพามาวิดบ่อปลา บ่อนี่เฮาอยู่ในบุญศรีฟาร์มเด้อจ้าพอดีว่าเฮาอ่ะ เอาปลาดุกมาปล่อยใส่เฮาเฮาพยายามสิเอาปลาดุกออกให้มันเบิดพี่น้องเฮาเฮาก็บ่ฮู้เนาะว่ามันสิ ปลาดุกสิกินพวกปลานิลปลาตะเพียนนะจ้า มือใหม่พี่น้องมือใหม่เฮ็ดสวนเกษตรแดดร้อนเด้อพี่น้องนะ ประพินเพิ่งกลับมาจากวานเขาที่ทง เนี่ย ปลาดุกบ่อ่านั่นนั่นนั่นเอาขึ้นมาเลยคุณพี่น้องปลาดุก
เอาโลดเอาโลด
สังเกตตอนนี้มันมีปลาอย่างแน่ ลุงโรดมันมีปลาอย่างแน่ตอนเนี้ย
หลาย
มีตะเพียนตะเพียนใหญ่บ่
แต่เพี้ยนบ่ใหญ่ดอก
ตะเพียนบ่ใหญ่
เอาเอาบาดนี่นั่นก็พอ
คือยีโซยีโซกตะเพียนนวลจันทร์อยู่นำกันได้แม่นบ่
บ่แม่นเอาแต่ปลาดุกก็ได้
บ่แม่นหมายถึงว่าเฮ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 าสิปล่อยบ่อนี่อีกนะ
แม่น
แล้วปลานิ่นล่ะปลานิ่นมันสิกินลูกปลาบ่
ไปว่านก็พอ
พอดีเฮาอันนี้พี่น้องเฮาเฮาเฮาสิเอา เพิ่นออกจากไอ้นี่บ่อนี่สิเป็นบ่อพายเรือที่เฮาจะมาเฮ็ดอ่าอยู่ข้างห้องพักพี่น้องเนี่ย ตรงห้องพักนี่จะเป็นบ่อปลาดุกปลาดุกอยู่หันกับตัวใหญ่ แต่ตอนนี้ปลาดุกตัวนี้คือตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง บ่อบ่ลึกพี่น้องบ่อเฮาเป็นบ่ออ่า แค่ว่าเฮ็ด
ได้พอสามสี่ตัวแล้ว
เลี้ยงอันนี้เพิ่นซื่อๆจ้ะ
ปลาดุกก็สิบตัววะ ปล่อยเนาะ
หนูว่าบ่น่าถึงว่ะลุงปลาดุก
ปลาคอได้เพิ่นหรอปลาคอ เออเอาปลาดุก
ไอ้ไอ้มีคอจักตัวล่ะพ่อใหญ่
หลายอยู่
เอาปลาคอก็มีแหมอันนี้ปลาคอบ่ได้ปล่อยได้อยู่นี่
เอาออกเลยปลาคอเอาออกรวด เอาออกแล้ว
ปลาคอคือปลาช่อนเด้อพี่น้อง ปลาคอคือปลาช่อน นี่จ้ะ ขวดน้ำมันเอาโยนขึ้นมาแน่นพ่อใหญ่สังขวดน้ำอ่ะผู้ใดโยนลงไปน่ะโอ้ย เป๊ปซี่เป๊ปซี่ พี่ โยนขึ้นมาทางเนินดินเลยค่ะ อันนี้เฮาใส่อัน รถ อ่าบ่อนี่เฮาใส่แมคโครมาถากไอ้ตรงดินขึ้นไปหาเนินน่ะพี่น้อง เพื่อว่าจะเป็นบ่อเลี้ยงปลาอยู่ในฟาร์ม เป็นบ่อตรงกลางเอ่อเป็นเป็นอยู่กลางสวน บ่อเฮามีอยู่หกบ่อพี่น้อง ปลาปลาปลาตัวใดสิพอกินได้ก็เก็บมาเลยพ่อใหญ่มาเฮ็ดกับข้าวกินเที่ยงเฮา อันนั้นคือนอนเอแลมันมันตายว่ะนั่นขาวๆนั่นหน่อย
ใส่พร้อมบ่ตาย
ฮะ
เอาลงทุนเลย เอาลงเลย
<laughs> พี่น้องน้ำบ่หลายดอกจ้ะ อืม
ปลามันนี่มันนี่มันตายง่ายๆ
หืม นี่พี่น้อง
สร้างรวยถ้วย
แดดร้อนหลายพี่น้องแดดร้อนแดดร้อนเขาก็เลยเอาปลาปลาขึ้นเพื่อว่าบ่อยากให้ปลาดุกเพิ่นมา มากินมากินปลาม่วนปลาน้อย
เก็บเครื่อง เปิดน้ำไว้เลย
เปิดน้ำใส่ไว้
คุณเราเปิดลงไปฝุ่นเราเปิดลงไปฝุ่นเลย
อ๋อบ่เอาสายยาง
ตัวนี้มันปั๊มตัวนี้มันใส่ได้อยู่บ่
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปเปิดพุ่นมาใส่พี่
มันมีท่ออยู่บ่บัด
นี่เธอลงหันแล้ว
เราเปิดเลย
จ้ะ เดี๋ยวเอาปลาเอาปลาก่อนนะปลาหันเบิดอยู่
ให้มันน้ำเย็นน้ำ
เอาให้น้ำเย็นน้ำนะเอามาเถอะ มาเดี๋ยวเราไปเปิดปั๊มเปิดน้ำใส่อันนี้กันพี่น้อง ไอไอไอตัวใดสิกินกะจับมาเลยเด้อพ่อพ่อใหญ่ อันใดสิกินได้ไอ
ตัวนี้เป็นตาตายเอามาโลด
เก็บมาโลดเก็บมาโลดเพราะว่าเขาต้องปล่อยอันนั้นนะพี่น้องปล่อยเพิ่นอันเขาเอาเอาปลาดุกออก เป็นสีฟาร์มเขาก็แบบนี้แหละพี่น้อง ใช่ละเดี๋ยวสักพิม เปิดบาดาล ใส่ลงบ่อกันพี่น้องเพราะแดดมันร้อน แดดร้อน